โอเคก็ต้องขอกล่าวสวัสดีทุกคนก่อนเลยแล้วกันนะครับที่กับผม GG5 อยู่กันในเกม LINE Rangers วันนี้ ผมก็จะมาทำงานรีวิวเจ้า ฝาแฝดคนน้องเซตสึนะ <laughs> มันเป็นเต่าๆนะ เป็นเจ้าเซสึนะนี่เป็นสายไหวพริบ แร่เนี่ย 1,600 ค่อนข้างเยอะนะ เยอะ ส่วนค่าพลังอื่นๆ โอเคมันเพราะว่ามันเป็นตัวนี้จะมีความเร็วโจมตีอยู่ที่ 119 ค่อนข้างที่จะเร็ว ระดับหนึ่ง แล้วก็ความเร็วเคลื่อนที่ 82 ไม่ได้ช้าไม่ถึงขั้นช้าแบบสายไหวพริบตัวอื่นแบบว่า 40 30 อะไรเงี้ยมันอันนั้นน้อย แต่ 80 ถึง 89 นี่ค่อนข้างปกติอยู่ระดับปานกลางแล้วกัน ปานกลางไม่ได้แบบช้ามากไม่ได้เร็วมาก ส่วนระยะโจมตีนี่จะขัดใจหลายคนหน่อย ซึ่ง180 เนี่ยมันสำหรับตัวมันเองที่เป็นสายไหวพริบเนี่ย ทุกคนน่าจะรู้กันดีว่าสายไหวพริบเนี่ยมัน ค่อนข้างที่จะบาง แล้วก็ยิ่งยืนใกล้เนี่ยยิ่งค่อนข้างที่จะ อันตรายสำหรับตัวมันเอง โดยพื้นฐานของสายไหวพริบในเกมนี้เนี่ยมันจะเป็นตัวทำ damage แล้วมันก็ค่อนข้างที่จะ ต้องเจอบรรดาพวก damage ด้วยกันเองเงี้ย ถ้าทีมเราไม่ดีพอมันก็น็อก ง่ายๆเลย เดี๋ยวเราไปดูอ๋อยังไม่ได้อธิบาย skill เลย กงล้อพายุตัวนี้ก็จะแบบว่ามันจะปักดาบตัวเองมั้งถ้าจำไม่ผิดแล้วก็จะปล่อยพายุ ทอร์นาโดคล้ายๆทอร์นาโดอ่ะแต่ว่าเป็นแนวนอน ไปข้างหน้า ทำให้ศัตรูยก ทะลุอมตะนะทะลุอมตะไม่ได้ยกเลิกสภาวะอมตะทะลุ สร้างความเสียหาย 2,800% แล้วก็พลังโจมตี อ๋อสะท้อน กระเด็นถอยหลัง knockback ติด knockback ถ้าไม่ตายก็คือเกิด knockback อารมณ์คล้ายๆแบบ เสือดำ ใครนึกไม่ออกบอกเสือดำ skill คล้ายๆเสือดำ ส่วน skill 2เป็นฟื้นฟูพลังชีวิต 40% ต่อพลังชีวิต ของพลังชีวิตต่อ 1 วิ โอเค อันนี้ข้อมูลค่อนข้างที่จะละเอียด ผมขอไม่อธิบายแล้วกัน แต่ว่า เคยมีเพจ โยมิ ทุกคนลองไปติดตามหาดูได้ เขาอธิบายไว้ละเอียดมาก เพจนี้ดีมาก ข้อมูลแน่นเอียด เพิ่มอัตราหลบทักษะ 40% เพิ่มอัตราต้านทักษะ 40% ถ้าเป็นร่าง hyper ก็จะเพิ่มไปอีก 60% นะ โอเค เดี๋ยวเราไปดู เดี๋ยวผมขอใส่ ต้องใส่ Ranger ไปด้วยนะตัวหนึ่งถ้าเพื่อที่จะดู buff skill มัน ไปที่ stage หลัก ดูสักด่าน400ไหม ผมเล่นแต่ด่าน400นะไปที่ด่าน400แล้วกัน 400 ไป เดี๋ยว ไป โอเค ปั๊บ อันนี้นี่ buff skill เป็น buff พื้นที่นะ ไม่ใช่ buff ตัวเอง แหม ถ้าตัวระดับนี้เป็น buff ตัวเองก็น่าเกลียดอะจริงๆ ไหนยังไม่เห็นเลย ยังไม่เห็นปล่อยพายุเลย อ๋อ นี่ไงปล่อยพายุ skill 1โอ้แต่ล้มมันก็ล้มง่ายนะ เป็นสายไหวพริบ damage ดูไม่ทะลุแนวหลังนะ ไม่ได้ข้ามไปแถวหลัง ก็ยังไม่เห็นว่ามี knockback เลยนะ ไม่เห็นมี knockback เลย เดี๋ยวลองดูกันอีกทีหนึ่ง ผมไม่เห็น knockback นะ เดี๋ยวขอไป ด่านที่มันปล่อยตัวเยอะๆกว่านี้หน่อยแล้วกัน ผมยังไม่เห็น knockback นะ เพื่อนๆเห็น knockback หรือยัง เนี่ย ก็ไม่ได้ อันเนี้ยไอ้ที่ล้มเมื่อกี้เนี้ยคือมันล้มเพราะว่าเลือดมันเกิน 50% มันเลยล้มนะ แต่ทำให้ศัตรูกระเด็นถอยหลังเนี่ยยังไม่เห็นเลย เนี่ยไม่กระเด็นเลยนะ ไม่กระเด็นเลย ไม่เห็นกระเด็นเลย โอเค เดี๋ยวลองไปดูใน PVP ดีกว่าว่า โอ้มีแต่เทพ โอ้เพื่อนๆดูดิ มีแต่เทพ โอ้เทพสลายโตไปละ โอเค โอ้ขอบคุณที่เอาแต้มมาให้ครับ เดี๋ยวลอง โอ้ย อะไรเนี่ย ขอเก็บแต้มหน่อยละกัน <laughs> ขอเก็บแต้มหน่อยละกัน ช่วงนี้เทพเยอะนะ มัน กำลังแบบว่าปั้น ID ใหม่ๆขึ้นมากันเทพก็จะเยอะๆหน่อย อันนี้ buff skill ค่อนข้างกว้างนะ เป็น buff หน้าป้อมด้วยยิ่งดีเลยเนี่ย ดีมาก แต่อย่างว่าล่ะมันสำหรับผมผมว่า มันดีกว่าเบลิมารุตรงที่มันมีทะลุอมตะ แต่ว่าส่วนตัวผมอะชอบเบลิมารุมากกว่า เพราะว่า ผมว่าเบลิมารุมัน skill ดูแน่นกว่า มัน skill ดูโดนง่ายกว่า เดี๋ยวลองไป เจอทีมที่ใช่แล้วละกัน ผมขอรีสักครู่ เจอทีมนี้นะ มีน้ำ3ตัว เดี๋ยวลองดูกันเลย จริงๆผมอยากได้ตัว โทวะนะ เพราะว่าผมอยากได้ธาตุน้ำเพิ่ม เดี๋ยวรอสักนิดนึง ปั๊บ buff skill พ่นไป แต่ผมว่าเบลิมารุมันค่อนข้าง skill แม่นกว่านะ ใช่ไหม ไม่รู้ดิมันเนี่ย ดูไม่มีใครล้มเลยนะ ดูแบบ ยังมองไม่เห็น knockback แบบชัดเจนเลย เนี่ยไม่เห็นมีใครล้มเลย แต่ทีมผมก็มี buff แม่นยำอยู่นะ เนี่ยไม่เห็นมีใครล้มเลยทุกคน ผมคิดว่าน่าจะ bug หรือเปล่า knockback เนี่ย กระเด็นถอยหลังเนี่ยมันผมว่าน่าจะ bug ว่ะ โอเค ทุกเพื่อนๆคิดเห็นว่ายังไงอ่ะมัน skill กระเด็นskill ทะลุอมตะกระเด็นถอยหลังของเจ้าตัว เซตสึเนี่ย เพื่อนๆคิดว่ายังไงว่ามัน bug หรือว่ายังไงหรือเปล่า ลองคอมเมนต์มานะทุกคน ผมงงว่ะ โอเค แล้วเจอกันคลิปหน้าครับเจอกัน